นิทานเรื่องหญิงชราตามืดมัวหญิงชราคนหนึ่งตามืดมัวลงมองอะไรไม่เห็นจึงให้คนเชิญหมอมารักษาตาให้หมอที่มารักษาตาเห็นหญิงชรามีทรัพย์สินมากมายจึงหยิบติดมือกลับไปทุกครั้งที่มารักษา โดยในระยะแรกหมอให้ยาที่ไม่ถูกกับโรคของหญิงชรา,าเพื่อจะได้ขนสมบัติไปเมื่อหมอขนสมบัติของหญิงชรา,าไปจนหมดบ้านจึงนำยาที่ดีมารักษาจนหญิงชรา,าหายและขอรับค่ารักษาจากหญิงชรา,าหญิงชรา,าไม่ให หมอจึงฟ้องศาลเ <travail> มื่อศาลถามหญิงชราว่าทำไมจึงไม่จ่ายค่ารักษาตาให้หมอหญิงชราให้เหตุผลว่าก่อนที่ตาจะมืดมัวหญิงชรามีสมบัติ อยู่เต็มบ้านเมื่อตามืดมัวก็มองไม่เห็นทรัพย์สมบัติในบ้านขณะนี้หมอบอกว่ารักษาตาให้ดีแล้วแต่หญิงชราก็ยังมองไม่เห็นทรัพย์สมบัติในบ้านเลยดังนั้นหมอจะบอกว่ารักษาหายแล้วได้อย่างไร